ถ้าพูดถึงร้านกาแฟสัญชาติไทยที่คุณภาพและภาพลักษณ์โด่งดังไกลระดับอินเตอร์นะครับผมเชื่อว่าหลายคนจะต้องนึกถึงร้าน Black Canyon แน่นอน และในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะครับที่นี่เขาก็เสิร์ฟเมนูสุดพิเศษมาให้กับลูกค้ามากมายหลายเมนูเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารและเครื่องดื่ม ส่วนจะมีอะไรให้เราได้ลิ้มลองบ้างเดี๋ยวผมขอเปิดเมนูแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่ปุ้ยคุณกนิกาชินประสิทธิ์ชัย ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาด Black Canyon ประเทศไทย สวัสดีครับพี่ปุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ คุณอาร์ม
เรานั่งอยู่ที่ Black Canyon สาขาเซ็นทรัลพระราม9ฮะที่นี่บรรยากาศคือสวยมากคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นอีกหนึ่งร้าน Black Canyon ที่บรรยากาศเฮ้ยน่าถ่ายรูปทุกมุมนะพี่ปุ้ยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เรามีโอ้โหแต่งร้านสวยๆแล้วทีนี้ก็มีแสงธรรมชาติเข้ามาด้วยนะคะ
จริง ครับ
ก็ทำให้บรรยากาศอาหารอร่อย แล้วก็ร้านสวยๆ
ครับ
ค่ะ น่านั่งมากๆค่ะ
ครับพูดถึง Black Canyon ครับคุณผู้ชมครับแน่นอนว่าผมเชื่อว่าคนไทยรู้จักกันดี เพราะเขาเป็นแบรนด์สัญชาติไทยโดยคนไทยที่โด่งดังไกลระดับอินเตอร์ คุณภาพภาพลักษณ์ก็ระดับอินเตอร์กันเลยทีเดียว เดินทางมาถึงวันนี้ Black Canyon เข้าสู่ปีที่เท่าไหร่แล้วครับพี่ปุ้ย
อ๋อ ตอนนี้เข้าสู่ปีที่ 30 นะคะค่ะ
ปีที่ 30
30 ค่ะนะคะ เราภูมิใจมากที่เรานำอาหารไทย
โห
แล้วก็กาแฟที่มีคุณภาพดีของเรานะคะไปให้บริการลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติถึงประเทศของเขาค่ะ
ครับ ครับ ครับใกล้สิ้นปีแบบนี้คาบเกี่ยวไปจนถึงต้นปีหน้า
วันนี้เรามีอาหารใหม่ๆนะคะที่จะเรียนเชิญทุกท่านมาทาน
ครับ
โดยที่ว่าเรามีหลายเมนู และเราก็มีสินค้าในช่วงเทศกาลโอกาสพิเศษนี้ให้บริการลูกค้า
นี่เป็นเมนูพิเศษ
ใช่ค่ะ ในช่วง Season of Happiness นะคะ ซึ่งเราเองเราก็มีเมนูที่เป็น
ครับ
สปาเกตตี้มารินาร่าหมูแฮมเบอร์กนะคะ
ว้าว
ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวไก่ย่างนะคะ
ครับ
ซึ่งก็รสจัดจ้านนะคะ เรามีน้ำจิ้มแจ่วที่แบบรสชาติอร่อยที่มาทานแล้วคู่กัน
ฮะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบไก่ทอดยูสุนะคะซึ่งก็เป็นฟิวชั่นที่แบบอร่อยแล้วลงตัวมากๆ
ครับ
อันนี้จะเป็นเมนูพิเศษในช่วงเทศกาลนี้
นี่
สปาเกตตี้ของเราเนี่ยนะคะ เรานำเข้ามาจากอิตาลี
โอ
จากโรง้งานที่เก่าแก่ที่สุดในอิตาลีด้วยนะคะค่ะ
มาจากต้นตำรับเลย
แล้วก็ ใช่ค่ะ อันนี้ก็น่าทานมากนะคะ
ไทยๆหน่อยนี่
เชิญเลยค่ะ
ไก่ย่างผมชอบสีน้ำจิ้มแจ่วมาก คือผมคนอีสานพี่ปุ้ย
ค่ะ
มันต้องสีแบบนี้
เลิศค่ะ
มันต้องแบบนี้แซ่บๆอย่างนี้นะฮะนอกเหนือจากอาหารต่างๆคุณผู้ชมครับเครื่องดื่มเมนู ทั้งพิเศษทั้งเมนูที่ขายดีของ Black Canyon ก็วางอยู่ตรงหน้าผมนี้แล้วนะครับอย่าง3แก้วนี้เป็นเมนูขายดีของที่ร้าน
ใช่ค่ะ
ส่วน เมนูที่พิเศษในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้
การ ค่ะ
นี่คือ
อันนี้คือช็อกโกแลต crunchy นะคะ จะเห็นว่าเราก็แบบมีการทำเมนูใหม่ๆพิเศษนะคะ ซึ่งมีเกรดของช็อกโกแลตนะคะค่ะของคุกกี้นะคะ ผสมรวมกับช็อกโกแลตเมนูอร่อยของเรา ช็อกโกแลตนี่เรานำเข้ามาจากยุโรปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เมนูนี้อร่อยลงตัว
นอกจากนี้แน่นอนยังมีขนมอีกมากมาย
ค่ะ
มีกาแฟที่เป็นแบบสำเร็จรูป คุณจะไปชงไปดริปกินที่บ้าน
ไปดริปหรือแคปซูลนะคะ
มีหมด
ค่ะเราก็มีภูมิใจนำเสนอบัตรสมาชิกของ Black Canyon นะคะซึ่งลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับเราเนี่ยสามารถสะสม point ได้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถใช้เป็นส่วนลดต่างๆมีสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายนะคะก็อันนี้ก็อยากเรียนเชิญแล้วก็เชิญชวนลูกค้ามาเป็นสมาชิกในการสะสม
ครับ ฮะ
point กับ Black Canyon เพื่อแลกรับของรางวัลต่างๆนะคะเราเองเราก็มองว่าณวันนี้
อืม
Black Canyon ซึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะเราก็มีสาขาในประเทศไทย300กว่าสาขาแล้วก็มี45สาขาในต่างประเทศซึ่งก็มีที่ฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย เมียนมาลาวกัมพูชานะคะและอินโดนีเซียค่ะนะคะรวมทั้งประเทศไทยอันนี้ก็เราเองเราภูมิใจมากว่าถ้าท่านไปที่ไหนท่านก็จะสะดวกมากนะคะกับการใช้บริการที่ Black Canyon เขาบอกว่ามีคำกล่าวหนึ่งที่บอกว่ากาแฟชั้นเลิศต้องดำเหมือนปีศาจ
นี่
ร้อนดั่งนรกบริสุทธิ์ประดุจนางฟ้าและหอมประหนึ่งความรักก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะมาสัมผัสความรักแล้วก็ความสุขที่ Black Canyon ไม่ใช่แค่เพียงเทศกาลนี้เท่านั้นนะคะก็ได้ในทุกโอกาสขอบคุณค่ะ
ครับผมสามสีรีวิวมาเยือนแบบนี้การันตีให้เลยครับว่านี่เป็นอีกหนึ่งร้านที่อร่อยมากจริงๆนะครับมอบสติกเกอร์นี้ให้ติดที่หน้าร้าน Black Canyon เลยนะครับสามสีรีวิวการันตีร้านนี้อร่อยครับพี่ปุ้ยคร
ขอบัคุณมากค่ะ
บ ครับ